คุณยายมัดผักไปตลาดนะคะ ผักกระดองม้า ผักกีบม้านะคะ ลูกกำละห้าบาท เยอะมากเลย ผักธรรมชาตินะคะ เอาแหนออกให้ยาย ตัดรากนะคะ ตัดรากล้างน้ำแล้วก็มัดนะคะ ยายไปเก็บมาจากหนองกุดทิงนะคะ พื้นที่ชุ่มน้ำโลกจังหวัดบึงกาฬค่ะ เก็บแหนออกให้คุณยาย ไปมัดนะคะ นะคะ ขยะ แล้วคุณยายมัดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูเจ้าไก่ เจ้าไก่น้อยมันเข้าบ้าน มัดสวยๆนะคะ ผักสดกินกับน้ำพริกนะคะ ยายไปเก็บผักบุ้งมาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ วันนี้ก็ไปเก็บกระดองม้า ดูนะคะ ยายจะได้กี่บาทวันนี้กระดองม้า ได้เยอะอยู่นะคะ สิบ ยี่สิบ
ออกมา
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หก เจ็ด แปด เก้า เก้าสิบบาทนะคะ อยู่ในนี้ กำละห้าบาท อยู่กำละห้าบาทนะคะ เยอะมากๆเลย ผักธรรมชาตินะคะ
มาพูดคำได้ง่ายมันแรงออก
เด้ ทั้งลุมนะ
โอ้
มันตก เก้าสิบกว่าบาทนะคะ วันนี้คุณยาย ผักกระดองม้า